สำหรับในครั้งนี้เราก็จะมาพูดถึงหมาสาว 3 ดาวอีกตัวหนึ่งที่ได้เข้ามาพร้อมกับ Super Clique นั่นก็คือ Vampire Makeover Rice Shower นั่นเอง โดย Rice Shower ตัวนี้จะเป็น unit 3 ดาวในชุดแวมไพร์ที่มีความโดดเด่นในทางด้านเรื่องของค่า stamina และความสามารถในการป่วนคู่แข่ง โดย Rice Shower Vampire นั้นจะมีความถนัดในระยะกลางและระยะไกลในระดับ A ทั้งคู่ ส่วนสไตล์การวิ่งหลักของน้องข้าวนั่นก็คือ Pace Chaser นั่นเอง ทีนี้เรามาดูกันในส่วนของ growth rate ของน้องข้าวผีกันดีกว่า โดยที่น้องข้าวนั้นจะมี growth rate ในส่วนของค่า stamina บวก 15% แล้วก็มีค่า power บวกอีก 15%นั่นเอง ซึ่งจากโบนัสแบบนี้นี่เองทำให้น้องข้าวนั้นเป็นหนึ่งในตัวละครที่สามารถปั้นค่า stamina และ power ได้ง่ายที่สุด ซึ่งจะเหมาะมากสำหรับการวิ่งในระยะไกลที่ต้องการค่า power สูงเพื่อที่ทำการชิงตำแหน่ง และก็ต้องการในส่วนของค่า stamina ที่สูง ในทางกลับกันน้องข้าวนั้นไม่มี growth rate ในส่วนของค่า speed และก็ค่า VIT ซึ่งทั้งคู่เนี่ยจะเป็น 0% หมดเลยทำให้ผู้เล่นจำเป็นที่จะต้องพึ่งพาในส่วนของ support card ที่มีความสามารถสูง เพื่อที่จะทดแทนในเรื่องของการขาดโบนัส 2 ค่านี้เป็นพิเศษ ถึงแม้ว่าน้องข้าวผีจะมีในเรื่องของค่าวิ่งระยะกลางเป็นระดับ A แล้วก็มีในส่วนของค่าการวิ่งระยะไมล์เป็นระดับ C ซึ่งนั่นก็หมายความว่าเราสามารถที่จะทำการปรับแต่งให้น้องข้าวไปวิ่งในระยะไมล์ได้อีกด้วย แต่จาก growth rate และความสามารถต่างๆของน้องข้าวผีนั้น จะเหมาะกับการวิ่งระยะไกลซะมากกว่า และด้วยความที่ว่าน้องข้าวผีนั้นมาพร้อมกับแม่คิกนั่นเอง ดังนั้นทั้งสองคนจึงมาแย่ง rate กันเอง ถ้าในกรณีเราต้องการน้องข้าวแต่ไปออกแม่คลิกแทน หรือว่าต้องการแม่คลิกแต่มาออกน้องข้าวแทนเนี่ย ทุกคนก็คงจะเซ็งใช่ไหมครับ แต่วันนี้เนี่ยผมมีตัวช่วยกับ Wisdom Top Up ร้านเติมเงินออนไลน์เติมง่ายเติมไวไม่ต้องรอคิว จะเติมเมื่อไหร่ก็ได้ตลอด 24 ชั่วโมง จะเติมเองก็ดี หรือว่าจะให้แอดมินเติมให้ก็ได้ สะดวกสบายครบครันแบบสุดๆ นอกจากนี้ทางร้านของเขายังมีโปรโมชั่นเด็ดๆแรงๆอีกมากมายต้อนรับเทศกาลฮาโลวีนแบบนี้ ดังนั้นเนี่ยสามารถเข้าไปสอบถามกันได้ และสำหรับคนที่กลัวว่าจะโดนโกงก็สบายใจกันได้เลย เพราะเนื่องจากว่าร้านของเขานั้นจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้ว ดังนั้นไว้ใจกันได้เลย สะดวกสบายครบครันถึงขนาดนี้แถมโปรโมชั่นยังคงเป็นมิตรต่อกระเป๋าตังค์อีกด้วย รู้แล้วจะรออะไร ลิงก์อยู่ใต้คำบรรยายแล้วสามารถกดไปเติมกันได้เลยอ้อและก่อนเติมแล้วก็อย่าลืมใส่โค้ด JDS กันไว้ด้วยนะ เรามาดูในส่วนของสกิลท่าไม้ตายของน้องข้าวกันดีกว่า โดยสกิลของน้องข้าวนั้นเนี่ยจะเป็นสกิลกึ่ง Recovery กึ่ง Debuff ที่มีประโยชน์มากในช่วงกลางของการแข่งขันนั่นเอง ซึ่งสกิลนี้นั่นก็คือ Every Rose Has Its Fang โดยสกิลนี้จะทำงานในช่วงกลางของการแข่งขัน โดยจะทำการดูดซับ stamina ของคู่แข่งที่อยู่ด้านหน้า เมื่อเธออยู่ในตำแหน่งของตัวเอง และกำลังถูกม้าตัวอื่นเร่งแซงขึ้น โดยที่สกิลนี้จะช่วยฟื้นฟูค่า stamina ให้กับน้องข้าว แน่นอนว่าในขณะเดียวกันนั้นก็จะทำการลดค่า stamina ของศัตรูที่ถูกดูดมานั่นเอง ซึ่งก็จะเป็นสกิลที่ช่วยเพิ่มความได้เปรียบทางด้าน stamina ในการวิ่งระยะไกลได้อย่างดีเยี่ยม ทางด้านสกิลติดตัวของน้องข้าวนั้นจะเน้นในเรื่องของการสนับสนุนทางด้าน stamina และการป่วนสนามเป็นหลัก โดยสกิลของเธอนั้นก็จะมีอย่าง Corner Recovery ที่เอาไว้ฟื้นฟูค่า Stamina เล็กน้อยเมื่อทำการเข้าโค้ง Calm and Collected ซึ่งก็จะเป็นสกิล Recovery สำหรับสาย Pace Chaser โดยเฉพาะ โดยจะทำการฟื้นฟูค่า Stamina ในระหว่างการแข่งขัน ถัดมานั่นก็คือ Hesitant Front Runner โดยสกิลนี้ก็จะเป็นสกิล debuff ที่ทุกคนคุ้นเคยกัน ซึ่งสกิลนี้จะทำการช่วยลดความเร็วของศัตรูที่อยู่ในแผน Front Runner นั่นเอง และสำหรับสกิลสุดท้ายนั่นก็คือ Tantalizing Trick โดยสกิลนี้จะเป็นสกิล debuff ที่จะใช้เล่นงานศัตรูที่อยู่ข้างหลังในตอนช่วงกลางเกม โดยทำให้ศัตรูติด rut และเหนื่อยมากขึ้นนั่นเอง โดยน้องข้าวผีนั้นก็จะเป็นม้าที่ถูกออกแบบมาให้วิ่งในส่วนของระยะไกลได้อย่างดีเยี่ยมเอามากๆ เนื่องจากว่าตัวของน้องข้าวเองนั้นจะมีสกิล Recovery ถึง 2 สกิล ซึ่ง 1 ใน 2 นั้นก็จะเป็นสกิลทอง และที่สำคัญเลยนั่นก็คือท่าไม้ตายของตัวน้องข้าวเองที่เอาไว้ใช้ดูดค่า stamina ของคู่ต่อสู้ แน่นอนว่าน้องข้าวเองก็มีข้อเสียเหมือนกับแม่คิก ตรงที่ว่าแม้ว่าจะถูกดีไซน์ออกมาให้วิ่งระยะไกลเป็นหลัก แต่ด้วยการที่ว่าสกิลรี stamina ของน้องข้าวเองนั้นเมื่อเอาไปเทียบกับสกิลแรงๆอย่าง Swinging Maestro นั้นก็ถือว่ายังด้อยกว่ามาก อีกทั้งท่าไม้ตายของน้องข้าวเองที่จะทำการดูด stamina นั้น ผลก็ดันไปคล้ายๆกับ Stamina Eater อีก ประกอบกับการที่น้องข้าวผีนั้นไม่มีสกิลที่ช่วยในเรื่องของการเร่งความเร็ว หรือว่าการเพิ่มอัตราเร่งอยู่เลยทำให้การเล่นนั้นก็ค่อนข้างที่จะลำบากพอดูลำพังจะเอามาเป็นตัวป่วนสนามมันก็ได้อยู่หรอก แต่ว่าอุตส่าห์กดออกมาทั้งทีมันก็ต้องให้สมกับที่กดมาหน่อยจริงไหม อีกทั้งข้อเสียหลักเลยนั่นก็คือ น้องข้าวเองนั้นไม่สามารถที่จะใช้การ์ดของตัวเองที่เป็นการ์ดสาย power ระดับ top tier ในตอนนี้ แถมยังให้สกิลอย่าง Swinging Maestro อีกด้วย ดังนั้นจึงทำให้เราจำเป็นที่จะต้องเลี่ยงไปใช้การ์ด power ใบอื่น และถ้าใครที่ไม่มีการ์ด power ซึ่งมีแต่การ์ดน้องข้าวใบเดียวเนี่ยก็ถือว่าลำบากเอาเรื่องเลยทีเดียว แต่จะพูดแต่ข้อเสียมันก็ไม่ได้จริงไหมเดี๋ยวจะขายของกันไม่ได้ เรามาพูดถึงข้อดีกันบ้างดีกว่า ด้วยความที่ว่าน้องข้าวเองนั้น สามารถที่จะอยู่ในการแข่งขันในฐานะตัวป่วนสนามได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะทำให้ม้าตัวอื่นติด rush หรือจะเป็นการดูด stamina ก็ดี หากเรานำน้องข้าวไปติดสกิล debuff อื่นๆ อย่าง Stamina Eater และก็กลุ่ม Hesitant ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่ากลัวเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งเหมาะมากสำหรับในการช่วยเหลือทีม และเผลอๆเราสามารถที่จะใช้น้องข้าววิ่งเข้าเส้นชัยได้อีกด้วย เพราะเนื่องจากว่าคู่แข่งหมดแรงแล้วนั่นเอง และอย่างที่ได้บอกไปว่าทุกอย่างนั้นขึ้นอยู่กับความอวย เพราะเนื่องจากว่าน้องข้าวชุดนี้เนี่ยน่ารักจริงๆ และจะอดใจไม่กดได้จริงหรือคุณพี่ชาย ซึ่งก็แน่นอนว่าความอวยนั้นสามารถชนะได้ทุกสิ่งอยู่แล้ว และสุดท้ายนี้ก็ต้องขอบอกว่าทางช่องนั้นมีคอนเทนต์ใหม่ๆ ลงทุกวันเวลา 6 โมงเย็น แต่จะเว้นไว้กับเกมนี้ไว้เกมหนึ่งเพราะเนื่องจากว่าถ้าเกิดในกรณีเป็นเกี่ยวกับตู้กาชาใหม่ จะมัวรอตอน 6 โมงเย็นนั้นมันก็จะช้าไปจริงไหม และสำหรับในวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ